ฟังชัดๆรอบโลกวันนี้เราเริ่มต้นกันที่ธุรกิจโรงอาบน้ำสาธารณะหรือออนเซ็นและเซนโตในญี่ปุ่นกำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากโควิด -19 ออนเซ็นและเซนโตวัฒนธรรมการอาบน้ำที่มีมานานหลายร้อยปีในประเทศญี่ปุ่นกำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากโควิด -19 เนื่องจากเป็นจุดเสี่ยงของเชื้อไวรัสทำให้มีคนไปใช้บริการลดลงกว่า 60% แม้ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นได้มีการจัดสรรงบประมาณเยียวยาให้กับผู้ประกอบการออนเซ็นเพื่อพยุงรักษาไว้ซึ่งธุรกิจและวัฒนธรรมเพื่อให้คงอยู่ต่อไปได้แต่ก็เหมือนกับการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเพราะยังใช้เวลาอีกนานกว่าจะมีวัคซีนป้องกันโควิด -19 บรรดาเจ้าของธุรกิจออนเซ็นกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าค่าใช้จ่ายภายในร้านค่าพนักงานค่าน้ำค่าไฟค่าเครื่องทำความร้อนเป็นต้นทุนคงที่ต้องจ่ายทุกวันแต่รายได้ไม่พอรายจ่ายเรามีลูกค้าน้อยลงมากกว่าครึ่งพวกเรากำลังอยู่ในสภาพล่อแหลมเสี่ยงต่อการปิดกิจการการอาบน้ำออนเซ็นและเซนโตเป็นกิจกรรมยอดนิยมของชาวญี่ปุ่นและนักท่องเที่ยวที่โด่งดังไปทั่วโลกและยังเป็นสถานที่ในการพบปะสังสรรค์รวมทั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ตอนนี้วัฒนธรรมการอาบน้ำเปลี่ยนไปทุกคนที่เข้าไปต้องเว้นระยะห่างกันห้ามมีการทักทายพูดคุยกันกลายเป็นสถานที่เงียบแม้ว่าบรรดาผู้ประกอบการจะพยายามดึงดูดลูกค้าด้วยการบริการเบียร์สดฟรีเล่นโยคะเปิดภาพยนตร์ให้ชมระหว่างการแช่น้ำหรือเล่นดนตรีสดให้ชมแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะเพราะทุกคนต่างรอคอยวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ค่ะ ในขณะที่ธุรกิจทำกำไรมหาศาลตลอด 24 ชั่วโมงในช่วงโควิด -19 ระบาดก็คือโทรศัพท์มือถือล่าสุดซัมซุงเกาหลีใต้ระบุว่าความต้องการสมาร์ทโฟนผลประกอบการครึ่งปีแรกซัมซุงทำกำไรเพิ่มขึ้น 23% ไม่เฉพาะแต่โทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะคะยอดการขายชิปหน่วยความจำก็ขยายตัวทำกำไรเพิ่มมากขึ้นในช่วงโควิด -19 เพิ่มขึ้นถึง 60% เนื่องจากผู้คนเปลี่ยนไปทำงานและเรียนออนไลน์จากที่บ้านมากขึ้นในขณะที่หัวเว่ยของจีนก็ไม่น้อยหน้าค่ะทำกำไรแซงหน้าซัมซุงในฐานะผู้ขายโทรศัพท์รายใหญ่ที่สุดของโลกโดยหัวเว่ยขายโทรศัพท์มือถือได้ถึง 55.8 ล้านเครื่องยอดขายที่เพิ่มขึ้นของหัวเว่ยได้รับแรงกระตุ้นจากยอดขายในประเทศจีนจากการระบาดของโควิด -19 ส่วนธุรกิจการบินล่าสุดนะคะบริษัทผลิตเครื่องบินยักษ์ใหญ่ของโลกในสหรัฐอเมริกาก็เตรียมยุติการผลิตเครื่องบิน Boeing 747 รุ่นสุดฮิตในอีก 2 ปีข้างหน้าหลังต้องเผชิญกับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 ที่ทางบริษัทยอมรับว่าเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์การบินค่ะ การประกาศดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงที่ธุรกิจการบินตกอยู่ในที่นั่งลำบาก จากผลกระทบวิกฤตโควิด -19 ทำให้สายการบินทั่วโลกลดจำนวนเที่ยวบินลงกว่าครึ่ง ส่งผลให้ความต้องการเครื่องบินใหม่ลดลงตามไปด้วย นอกจากนี้โบอิ้งยังได้ประกาศเตรียมปลดพนักงาน10%จากพนักงานทั้งหมด 160,000 คน พร้อมทั้งเปิดเผยว่าบริษัทได้ขาดทุนมากถึง 2,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งคาดว่ากว่าจำนวนผู้เดินทางทางอากาศจะกลับมาอีกครั้ง อาจต้องใช้เวลานานถึง 3 ปี และในอีก 2 ปีข้างหน้าคือปี 2565 คือปีแห่งการปิดตำนานราชินีแห่งน่านฟ้า โบอิ้ง 747 ที่ผลิตขึ้นครั้งแรกเมื่อ 52 ปีที่แล้วค่ะ มากันที่ New Normal ในพิธีฮัจญ์ของศาสนาอิสลามกันนะคะซาอุดิอาระเบียเริ่มประกอบพิธีฮัจญ์ศาสนกิจสำคัญในศาสนาอิสลาม ในรูปแบบวิถีชีวิตใหม่ New Normal จำกัดจำนวนกลุ่มผู้แสวงบุญ ซึ่งตามปกติผู้คนจากทั่วโลก ต่างพากันเดินเข้าซาอุดิอาระเบียมากกว่า 2 ล้านคน แต่ปีนี้เนื่องจากภัยระบาดของโคโรนาไวรัสทำให้รัฐบาลซาอุดิอาระเบียต้องจัดระเบียบใหม่เพื่อความปลอดภัย โดยไม่อนุญาตผู้แสวงบุญเดินทางมาจากต่างประเทศ แต่อนุญาตเฉพาะชาวต่างชาติที่พำนักอยู่ในประเทศเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าร่วมพิธี ท่ามกลางมาตรการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 อย่างเข้มงวด มาตรการกักกันตัวเองตั้งแต่ที่บ้านจนถึงตามโรงแรมที่พัก ทั้งก่อนและหลังร่วมพิธีค่ะนอกจากนี้ผู้ร่วมพิธีฮัจญ์ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ผู้ได้รับอนุญาตเข้าร่วมพิธีฮัจญ์ในปีนี้จะเหลือเพียงไม่กี่หมื่นคนเท่านั้น ผลกระทบจากมาตรการเข้มงวดควบคุมจำนวนผู้เดินทางเข้าร่วมพิธีฮัจญ์ปีนี้ทำให้ธุรกิจแทบทุกอย่างขาดรายได้ รวมถึงบริการรถแท็กซี่ ซึ่งตามปกติแล้วทุกปีผู้คนจากทั่วโลกจะพากันเดินทางเข้าซาอุดิอาระเบีย สร้างรายได้แก่รถแท็กซี่ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสบายตลอดทั้งปีค่ะ รัฐบาลรัสเซียกำลังวางแผนพัฒนาโควิด -19 ให้สำเร็จและพร้อมใช้งานได้ภายในวันที่ 10-12 สิงหาคมนี้ โดยจะทำให้รัสเซียเป็นชาติแรกของโลกที่อนุมัติการใช้วัคซีนโควิด -19 รายงานระบุว่าการพัฒนาวัคซีนโควิด -19 ของรัสเซียกำลังอยู่ในการทดลองระยะที่ 3 ซึ่งก็เป็นการทดลองขั้นสุดท้าย มีอาสาสมัครร่วมทดลองจากทั้งในรัสเซีย ซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งปัจจุบันมีวัคซีนโควิด -19 จากหลายประเทศนะคะ ที่กำลังอยู่ระหว่างการทดลองในระยะที่ 3 รัฐบาลรัสเซียวางแผนไว้ว่า ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์จะเป็นคนกลุ่มแรกในรัสเซียที่จะได้รับวัคซีนโควิด -19 นี้ค่ะ เราจะปิดท้ายกันที่สะพานกระจกที่ยาวและก็หวาดเสียวที่สุดในโลก นี่ถ้าไม่ใช่ช่วงที่โควิด -19 ระบาด นักท่องเที่ยวคงแห่กันไปท้าความหวาดเสียวและเซลฟี่ อวดกันบนโลกออนไลน์กันอย่างล้นหลามแล้วค่ะที่เห็นอยู่นี้คือสะพานกระจกที่ยาวที่สุดในโลก 526 เมตร และหวาดเสียวที่สุดในโลกด้วย ได้รับการรับรองโดย Guinness World Record เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ โดยสะพานกระจกที่สร้างเหนือแม่น้ำเหลียนเจียงมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ใช้เวลาก่อสร้าง 3 ปี และเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา สดๆร้อนๆ สะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยกระจกที่มีความหนาถึง 13.5 เซนติเมตร แข็งแรง ปลอดภัย สามารถรองรับน้ำหนักคนเดินได้มากถึง 500 คนพร้อมกัน และสามารถทำกิจกรรมอย่างกระโดดโลดเต้นก็ได้ แต่หลายฝ่ายก็ยังคงมีความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ซึ่งจากรายงานข่าวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีการเปิดใช้สะพานกระจกมากถึง 2,300 แห่งทั่วประเทศจีน และรัฐบาลมณฑลหูเป่ยก็เคยสั่งปิดสะพานกระจกไปกว่า 32 แห่ง หลังจากพบว่าไม่ปลอดภัยมากพอที่จะเปิดให้ใช้งานได้จริงค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ นุชนาถ อุมานันท์สวัสดีค่ะ